สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้ก็มาติดตามสาวๆฝั่งตุรกีกันบ้างครับ ก็คือชัชชุอรโมกศรีนะครับ ล่าสุดชัชชุอรก็ได้เปิดเผยโมเมนต์การท่องเที่ยวธรรมชาติในเมืองตุรกีนะครับ และบุ๋มบิ๋มก็ได้มีการเซลฟี่มาด้วยครับ เป็นธรรมชาติต้นไม้ทิวทัศน์ที่สวยงามจริงๆครับ แล้วบุ๋มบิ๋มก็มาในลุคนี้นะครับ สวยสดใสมากๆ บุ๋มบิ๋มมาในลุคหมวกดำเสื้อดำแล้วก็กระโปรงยีนยาวแบบฉ่ำๆนะครับ สวยมากๆ พร้อมด้วยท่าโพสอันสดใส ซึ่งใครที่กำลังรอชมเพียวกับบุ๋มบิ๋มลงเล่นให้กับซาริเย่ในลีกตุรกีนะครับ อดใจรออีก1วันนะครับ บุ๋มบิ๋มเพียวมีลงให้กับซาริเย่ในวันที่ 11 นี้เวลา 19 นาฬิกาพบกับไอดินครับ มารอชมรอเชียร์สาวๆของเราไปพร้อมๆกันได้เลยครับ